ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຂ້ອຍก็มาตลาดแลงหั้นนะ ขี้นากหั้นแหละอยู่แต่เนาะ มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นมาขายของอยู่นี่เดะ ขายผักขายหมี่เพิ่นว่าไปถ่ายให้เบิ่งแหน่ถ้ามีโอกาสว่าเพิ่นคิดฮอดแม่หลายหลายเพิ่นว่ามื้อนี้ก็เลยมาซื้อของมื้อกินหั้นน่ะ
ขายน้ำปั้นตี้เพิ่นว่านะ
ขายน้ำปั่นซะบ่
ขายน้ำไปได้ไง
เออหั้นแหละ มาตลาดแลงขี้นากพี่น้องเอ้ย ตลาดยามแลงก็ของหลายหลายก็กินแต่กบแต่เขียดหลายก็บ่อยากหั้นน่ะก็เลยสิมาหาซื้อแนวกินอยู่ตลาดมาหาซื้อแนวกินแหน่
โอ้หอมน้ำหวานแท้เขาอยากแท้
เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งตลาดแลงก่อนพี่น้องว่ามีหยังแหน่ข้อยมีเงินอยู่ห้าสิบพันข้อยไปซื้อแนวกิน
กินเจ้าก็จะเครียดหลายบ่ดีบ่ว่านะ
เออ กินเป๊ปซี่ก่อนหน่อยหนึ่ง กินแต่กบแต่เขียดหลายก็บ่ดี เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าจะเห็นแม่เพิ่นหรือบ่แหล้วเนาะเราก็บ่จัก เลือกของก่อนนะ
เข้าไปอีช่างนี่ล่ะพี่น้องไอ้ตลาดกาตลาดชื่อเพิ่นสิเอิ้นว่า ตลาดแลง ตลาดแลงนี่สิของสิสดกว่าตลาดเช้าอีกพี่น้องเอ้ยจะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังสังเกตเบิ่งโอ้ปิดร้านเจ้าเจ้าปลาแดกนี่เด้เฮ้ยมีอยู่เด้นี่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็จะเป็นโซนขายผักขายมีขายข้าวปุ้นก็มีถั่วงอกก็มี
มายามแลงมันบ่ได้
เฮ้ยเอาปลาดุกบ่มาป่นเอาวะโอ้เพิ่นย่างบายย่างไว้มาหาชิ้นแล้วบ่
อืม
จะชอบบ่
ใช่เออ
นี่ต้องเป็น
ของให้ข้อยแหน่
หัวมันไปเนาะหัวน่าสงสารอยู่เด้งัวตัวนี้ก็
เดี๋ยวเอาของแซ่บๆมื้อตกก่อนกระดูกงัว
มันบายหลายตัวนี้แห้งบายหลาย
เลือกเอาตัวนั่นนั่นเลย
บายมันหลายหลาย
เออ
ตัวมันมีชิ้นเลยนะ
บาทมัน
อันนี้ตูดมัน
ใช่
นี่เด้ตูดมัน
นี่บ่
นี่ตัวนั้นมันแซ่บอ่ะ
เอาจักโลหนึ่งเนาะ
นี่
เอาจากโลเออสิเอาให้ใส่ให้แซ่บๆดอกจักโลนะ
เอาโลเดียวนี่นะเอา
เอาเอาตัวนี้เนาะ
อืมอืม สองโลเอาสี่สิบพันได้
เออเอาเอา
สองโลสี่สิบพันเอาบ่
เอาติ โอ้ใส่มันเนาะ
อืม ไม่ใช่เปรี้ยว
คอชองตุ้มบ่ได้บ่น่ะ
ฮะ
โอ้เพิ่นเอาให้หลาย
แล้วเอาให้
โอ้ขอบใจขอบใจเอาทำนั้นแหละเมื่อกอยแก้ว
สองโลคนไหนสี่สิบพันใจดีแห้งมาขายก็ได้
เออ
ขอบใจ
เพิ่นใจดีดิ
เขาปลูกมาหาหน่อยสามารถพันภาษาสามารถสองมาถอยกันมา
เจ้าบ่ช่วยเพิ่นบ่เฮ้ย
ยังจัก
เอากระเทียมติเฮ้ย
มาสองกระเทียมเฮา
กระเทียมนี่ทายจะได้กระเทียม
กระเทียมมันครึ่งโลแปดพันรวมกันได้อันนี้ก็ครึ่งโลก็ได้ราคาเดียวกันเมื่อ
อืม
เอาคนกันก็ได้เนาะ
ครึ่งโลแปดพันจะบอกว่าเบิดแล้วได้
ใส่ที่บัวมะเขือเพื่อจะกระเทียมอย่างเดียวก็ได้
เอาเลย
มะนาวก็ได้เนาะมะนาวครึ่งโลก็ได้
บางนาวเพิ่นก็มีอยู่บางนาว
เอาแต่ผักเทียมกับหัวหอมมาจะบ่
บ่เอาดอกเอา
เอาดอกเอาแต่ผักเทียม
อย่างเหรอ
ครึ่งโลเนาะ โอ้พอดีเกี้ยงสูตรอีกนะ
เด้ได้ของแสบ
อันนี้นี่น้อยค้าเขาก็มีน้อยค้า
เราจะเอาทำนั้นแหละมีเงินสิบพันเท่านั้น
กินพักของร้านนี้
ปลูกอยู่เจ้าผักหอมป้อมปลูกอยู่
เอาข้าวหอมผมใส่เนาะ
จะจะว่า
ถ้าเราจะเฮ็ด
เอาเงินทอนมาตี
เราทอดหรอบ่
ว่าแปดพันตลาด
เออ เอาที่ผัก
เอา
สองพัน
เอาพันจ้ะ
นี่เด็กใส่
คือบ่เอาผักหอมป่นนะ
นี่นะหอมกดเน่หอมกรอบหอมบัวข้าวซอยใส่แต่ว่าถ้าเราเทียนมาเทีย
เอาแต่นี่น่ะสองพันเนาะ
แม่เนาะเอาไปได้กับใคร
ข้าวอีสาน
ถ้าสั่งโอ้ใส่ถุงเฮ็ดพวง อันนั้นนั่นน่ะปลาชิ้นสีคุ้ม
อืม
สีลา
หมูกระทะน่ะบ่
นี่
ไปพ่อไปนี่เฮ้ยทางนี้
ผักสลัดหนองวาวฮะกินตัก
บ่เอาดอกเจ้าขอบใจหลายๆเจ้าจ้ะ
ขอบใจหน่อย
คือช่วงมันหมูหรือ
วัววัวลูกสาว
นี่เด้แม่ใหญ่นี่มันขายยังไง
เอามาขอในตีเงินขอไปซื้อสะโพก
เห็นหน้าเพิ่นขายใช่ เขียดน้อย
โอ้เขียด ขายจังไดเขียดฮะ
โอ้ เอาบ่
บ่พอได้กินอยู่
ดอกไข่ก็ขาย มะกอกเฮ้ย พริกดิบบ่บ่เฮ้ย
พี่ดิบก็มีคือมีอยู่อีแม่ละเก็บอยู่ได้
บ่เนาะ อืมขายมักแตงเป็นขายมักแตงเขียดแห้งพี่น้องเอ้ยเขียดแห้งกับเห็ดกระด้างหลายเห็ดกระด้างเพราะว่าเห็ดกระด้างล้นตลาดในช่วงนี้อืม
โอ้ตัวละสามหักเลยค่ะโอ้ผู้ซื้อนุ่งนะขอยบ่มีส่งนุ่ง
แม่น แม่นเฉพาะตัวนี้สิบสาม
เออส่งนุ่งนอนนะ
เดี๋ยวนะอันนี้ดิ
ตัวนี้สิบห้า
สิบห้าตัวนี้กันนะโอ้ยเสือเด็กน้อย
เออเอาชมพูไป
เบิดตัวได้ชื่ออาหารจะนำพอดีวัดอันนั้นบ่ฮะเออข่อยสิชาหัวเอาตัวมันนั่นไงเฮ้ย
ตัวนี้แล้วโลกอะ
เอาเคลียร์ไหมฮะไปให้เพิ่มอีกเฮ้ย
ฮะ
ข่อยงบประมาณเพิ่มอีก
ใช่ไหมสองสาม
โอ้นี่จะเป็นคอลเลกชันเกิบพี่น้องอยากได้แท้อยากได้แต่ว่าเงินเบิดเงินแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อโอ้นี่โอ้คักคักโอ้พี่เตอคอนเบิร์ตบ่นี่บ่ฮู้หรอกฮู้แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้คักแท้พี่น้องเฮ้ยคักแท้คักแท้เกือบชบอยู่นี่ก็มีนี่จะเป็นเกิบ
จะได้เกิบบ่วะ
อยากได้เกิบดิบ่เอาเนาะ
เขาอยากได้ทรงนุ่งธรรมดาแท้
เบิดเลยนะมางบจ้ะนะไปพอก่อนข้อยอยากได้เกิบแท้เฮ้ยแต่ว่ามันแพงหลายเนาะ
น่าไปเลยทรงกันตรงนั้นเลยก่อน
พอมันยืด
เสื้อผ้าก็มีสองงานมาเลยกันนี่แหละพี่น้องในตลาดแลงกับของหลายอยู่นะ
เบิด เบิดเท่าไหร่แหละนะโอ้บ่เอาดอกไปไปทางนี้สิได้เมื่อแล้วบาดใช่รถเฮามันเสียแล้ววะโอ้ฮะ
ขอยอยากนอน
เงินจะจุบใช่ปะ
เอาซ่าเออ เดี๋ยวซื้อน้ำกินก่อนพี่น้องเอ้ย ตลาดเพิ่นก็ของหลายอยู่
บ่ได้แซ่บแบบใดบ่เลย หรือจะแซ่บบ่ ข่อยบ่มักบ่มักแนะนำ
เท่าไหร่ ใช่
เดี๋ยวข่อยดูดก่อน ข่อยแห้งมัน
ได้ของมาเท่านี้นี่หมดเท่าไหร่วะพวง
เจ็ดสิบ
หมดเจ็ดสิบพี่น้องเอ้ยได้ของนี่แหละเมื่อกินซื้อซีนเมื่อต้มกินแตะกบตะเขียดแล้วกับบ่อยากเนาะ ก็เลยมาเออ
ชิ้นกระดูกมันดิ
บ่แม่นซีนเนาะพี่น้องซื้อกระดูกกระเดี่ยวมันน่ะเมื่อต้ม พอดีมาย่างตลาดคราวเดียวเบิดเจ็ดสิบค่ะ
ก็ได้ยินยังไงแชมพูข่อยบ่ได้ซาหัวสามมือเลย
เออ ได้ชมพูแหน่ก็ผักหอมสองผักกับน้ำแก้วหนึ่งกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยพามาเปลี่ยนบรรยากาศมา มาย่างตลาดแลงขี้นาคหั้นน่ะของเพิ่นก็หลายหลายเนาะ
อืม
ของก็หลายอยู่ยามแลงนี่เพิ่นสิเอาของลงใหม่ๆเด้ เป็นพวกซี้นพวกงัวนี่เออเป็นพวกซี้นพวกงัวนี่เพิ่นสิขาแลงๆเด้เนาะเอาลงสดๆโลดน่ะถ้าว่าไผอยากกินสดๆหั้นต้องมายามแลง
โอ้แต่ว่ามันสุดแท้เลยฮะ อืม ป่ะป่ะป่ะ ก็อยากได้เกิบใช่ไหมฮะ
จั่งใดก็บ่มีก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิได้เมื่อล่ะ คลิปนี้โอ้ <coughs> คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละจะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่สบายดี